หลักการทางจิตวิญญาณ สิบเอ็ด ประการ สำหรับนักจัดแสงในการดำเนินการตามแรงบันดาลใจ ดังที่คุณทราบ ขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่สวยงามของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณบนโลกใบนี้ ตอนนี้เราถูกเรียกให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หากคุณรู้สึกว่าถูกเรียกร้อง ก็ถึงเวลาที่คุณจะก้าวออกมาในแสงสว่าง ความรักและสร้างความแตกต่าง เมื่อเราแต่ละคนแบ่งปันของขวัญกัน มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนโดยธรรมชาติที่คุณฉายแสงที่ไม่เหมือนใคร คุณได้ทำให้ผู้อื่นเคลื่อนไหวบนเส้นทางจิตวิญญาณที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นกัน หนึ่ง พิจารณาว่าทั้งหมดเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยพระคุณ ทั้งดีและไม่ดี ช่วยนำคุณไปสู่ความบริบูรณ์ของสิ่งที่คุณตั้งใจจะเป็น ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรเข้ามาในชีวิต ก็เพื่อเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับช่วงเวลานี้ คุณไม่สามารถกล้าหาญได้หากคุณมีแต่สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณ สอง คุณไม่จำเป็นต้องรู้วิธีการ คุณเพียงแค่ต้องพูดว่าใช่และก้าวไปข้างหน้าด้วยศรัทธา เหมือนที่แม่ชีเทเรซาเคยกล่าวไว้ว่า ด้วยพระเจ้าและสามเพนนี ฉันทำได้ทุกอย่าง เมื่อคุณตอบตกลงในภารกิจทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อให้บรรลุภารกิจจะมาหาคุณ ความศรัทธากำลังก้าวไปสู่ขั้นแรก แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นบันไดทั้งหมดก็ตาม สาม เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็นในโลกนี้ หากคุณต้องการรู้สึกรักมากขึ้น จงรักให้มากขึ้น หากคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ให้แบ่งปันกับผู้อื่นมากขึ้น ในฐานะมนุษย์ ความยิ่งใหญ่ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ นั่นคือตำนานของยุคปรมาณู เช่นเดียวกับความสามารถในการสร้างตัวเองใหม่ สี่ ปลดปล่อยความกลัว ความสงสัย ความกังวล ความไม่แน่นอน ความไม่มั่นคงที่ฉุดรั้งคุณไว้ ไม่จำเป็นต้องลากมันไปกับคุณ ปล่อยมัน จงเป็นเหมือนเทฟลอนที่ปล่อยให้พลังงานด้านลบหลุดออกจากตัวคุณ เมื่อคุณทำแล้วจะมีพื้นที่สำหรับแสงสว่างและความรักมากขึ้น จุดประสงค์ของคุณบนโลกนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะปล่อยให้ข้อแก้ตัว และการต่อต้านมาขวางทางคุณ การเปลี่ยนแปลงที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมสิ่งที่คุณมีอำนาจ มากกว่าที่จะควบคุมสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ห้า ฝึกฝนการดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ ยิ่งคุณมีเวลาหล่อเลี้ยงหัวใจ จิตใจ จิตวิญญาณ ร่างกายมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งต้องแบ่งปันกับผู้อื่นมากขึ้นเท่านั้น นั่งสมาธิ ขอพร กินอาหารเพื่อสุขภาพ เล่นโยคะ ใช้เวลาในธรรมชาติ ดำเนินชีวิตตามวิถีทางของคุณ อ่านสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ และเชื่อมั่นในตัวคุณ รักตัวเองก่อน แล้วอย่างอื่นก็เป็นไปตามนั้น คุณต้องรักตัวเองจริงๆ เพื่อทำสิ่งใดในโลกนี้ให้สำเร็จ หก สัมผัสประสบการณ์แห่งสวรรค์ เมื่อคุณเปิดใจ ความคิดและวิญญาณ คุณจะมองเห็นและสัมผัสถึงพระวิญญาณรอบตัวคุณ พระเจ้าอยู่ในเราแต่ละคน มีให้เราได้ทุกเมื่อ การใช้เวลาในการทำสมาธิหรือสวดมนต์ ช่วยให้คุณรู้สึกถึงความสงบ ความรักและการนำทางมากขึ้น เรามีชีวิตอยู่จริงๆ ในโลกที่อดอยากเพราะสันโดษ ความเงียบและความเป็นส่วนตัว ดังนั้นจึงอดอยากเพราะการทำสมาธิและมิตรภาพที่แท้จริง เจ็ด ติดตามความสุขของคุณ ความสุขคือความรู้สึกปิติอย่างลึกซึ้งที่คุณได้รับเมื่อคุณดำเนินชีวิตในของขวัญของคุณ และเชื่อมต่อกับพระเจ้า คุณอาจสัมผัสได้ในธรรมชาติ คุณอาจรู้สึกได้เมื่อคุณใช้ของกำนัลที่ไม่เหมือนใคร เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของคุณ ความสุขของคุณคือเข็มทิศ เมื่อคุณรู้สึกปิติ แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว จงทำตามความสุขของคุณและอย่ากลัว และประตูจะเปิดออกโดยที่คุณไม่รู้ว่ากำลังจะเปิด ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงดูดอย่างเงียบๆจากสิ่งที่คุณรักจริงๆ แปด เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งกาย หนึ่งใจ หนึ่งจิตวิญญาณ สิ่งที่คุณทำกับผู้อื่น คุณได้ทำกับตัวเองแล้ว การเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง คือการเสริมอำนาจและการขยายตัว ฉันหวังว่าวันหนึ่งคุณจะเข้าร่วมกับเรา และโลกจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เก้า โอบกอดความงดงามของคุณ การเล่นเล็กๆของคุณไม่ได้ช่วยอะไรใครเลย จงกล้ามีความกล้าหาญและตระหนักว่าคุณน่าทึ่งเพียงใด ความกลัวที่สุดของเราไม่ใช่ว่าเราดีไม่พอ ความกลัวที่ลึกที่สุดของเราคือการที่เรามีอำนาจเกินกว่าจะวัดได้ แสงสว่างของเราไม่ใช่ความมืดที่ทำให้เรากลัวมากที่สุด เราถามตัวเองว่าฉันเป็นใครที่เก่ง งดงาม มีความสามารถและยอดเยี่ยม ที่จริงคุณไม่ควรเป็นใคร คุณเป็นลูกรักของพระเจ้า การเล่นเล็กๆน้อยๆของคุณไม่ได้ช่วยโลก ใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองเล็กเกินไปที่จะสร้างความแตกต่าง ไม่เคยพยายามนอนหลับโดยที่มียุงอยู่ในห้องนอน สิบ จงมีสติอยู่เสมอ เพลิดเพลินกับความงามของตอนนี้ ปัจจุบันคือทั้งหมดที่เรามี เมื่อเราหมกมุ่นอยู่ในหัวมากเกินไป เราจะพลาดสิ่งที่เรามีอยู่ในขณะนี้ อย่าปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านของอัตตาขโมยสมาธิของคุณ ยึดมั่นในความจริงของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณในขณะนี้ ปัจจุบันขณะคือเมื่อตัวตนของเราเข้ามาสอดคล้องกับความเป็นตัวเรา สิบเอ็ด ลงมือทำ หากคุณรู้สึกว่าคุณมาที่นี่เพื่อจุดประสงค์ที่ดีกว่า หากคุณไม่แน่ใจว่าต้องดำเนินการอย่างไร ให้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและไว้วางใจกระบวนการตามที่เปิดเผยให้คุณทราบ ยิงไปที่ดวงจันทร์แม้พลาดก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว หลักการทางจิตวิญญาณใดที่ทำให้คุณดำเนินการโดยได้รับแรงบันดาลใจ คุณมีการเรียนรู้อะไรบ้างที่จะแบ่งปัน โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง ขออวยพรให้คุณได้รับพรมากมายจากความรักและแสงสว่าง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ ด้วยรักเสมอ